สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับ เป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซีพร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ จะเป็นดวงชะตาตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เดี๋ยวคุณณัฏฐ์ก็เช่นเคยครับ เป็นตัวแทนนะครับในการจับไพ่นะครับแทนคนวันเสาร์เดี๋ยวเราก็มาฟังคำพยากรณ์ดวงชะตาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า คนที่เกิดในวันเสาร์นะครับในช่วง สิบห้า วันนะครับ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวนะขอสลับไพ่ก่อนนะครับสลับไพ่กี่ไพ่ก่อนนะครับแล้วก็เลือกไพ่ด้วยนะครับ อ่ะได้แล้วครับไพ่เสร็จนะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับแทนคนวันเสาร์นะครับเลือกไพ่แทนนะครับ อ่ะปิดมือมาเลยใบที่หนึ่งครับ สองครับ สาม สี่ ห้านะครับหก เจ็ดนะครับแปด เก้าและใบสุดท้ายครับใบที่สิบเอาละได้ครบแล้วครับสิบใบเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย นะครับมามาดูหน้าไพ่แล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไป พร้อมๆกันเลยสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ว่าดวงชะตาช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ต้องตอบว่าสิ่งที่เห็นแล้วหรือว่าการงานช่วงนี้อาจจะวุ่นวายมากเลยครับอาจต้องติดติดขัดขัดนะครับการงานแต่ว่าไม่ราบรื่นเอาเลยในช่วงนี้นะครับเพราะว่ายังมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแล้วก็โยกย้ายงานด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าคนวันเสาร์อาจจะมองหาโอกาสใหม่ๆแล้ว นะครับอาจจะมองหาโอกาสหาช่องทางอะไรใหม่ๆนะครับกับเรื่องของการงาน นะครับถ้านะครับท่านที่ ตกงานอยู่หรือว่ารองานอยู่นะครับ คุณอาคิดว่า จะมีโอกาสนะครับมีโอกาสได้งานทำ นะครับมีโอกาสได้งานทำนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับถ้าท่านที่ตกงานรองานอยู่นะแต่ว่าถ้า ท่านใด นะครับที่ มีงานทำอยู่แล้วนะครับคุณณัฏฐ์ จะบอกว่าจะมีงานได้ทำเพิ่ม งานเพิ่มมีสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งเป็นงานจ็อบพิเศษเป็นงานเอ็กซ์ตร้าหรือว่าเป็นงานที่เพิ่มมาในระบบหมายถึงว่าเพิ่มในองค์กร นะครับอ่ะส่วนการเงินนะครับของคนที่วันเสาร์แต่ว่าช่วงนี้ยังต้องอาจต้องแบบรัดเข็มขัดสักหน่อยหนึ่งนะครับรัดเข็มขัดสักหน่อยนึงนะครับการเงินยังยังแค่พอดีพอดีตัวนะครับมีกินมีใช้นะครับ กินมีใช้แต่ว่าอาจจะไม่มีตังเก็บเท่านี้ในช่วงนี้กับคนวันเสาร์ นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับในช่วงนี้เลย นะครับคุณณัฏฐ์บอกว่าสิ่งที่เด่นจริงๆคือผู้หลักผู้ใหญ่ครับ นะครับคือจะให้การช่วยเหลือนะครับเพราะว่าคนวันเสาร์ในช่วงนี้จะติดขัดในเรื่องของอะไรนะครับไม่เป็นการงานหรือการเงินนะครับก็จะมีผู้ใหญ่นะครับมาให้คำแนะนำมาให้การช่วยเหลือทำให้คนวันเสาร์เนี่ยสามารถนะครับผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับส่วนด้านสุขภาพนะครับสำหรับคนวันเสาร์ช่วงนี้ต้องแต่ว่าอาจจะเป็นโรคที่ต้อง ระวังเกี่ยวกับของผิวหนัง การแพ้ก็ได้ การแพ้เป็นผื่นคัน นะครับ ช่วงนี้ยังต้องยังต้องระวังอยู่สำหรับคนวันเสาร์ครับคือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับผิวหนังนี่แหละนะครับยังต้องระวังอยู่แล้วก็ในช่วงนี้ครับคนวันเสาร์จะมีเกณฑ์การเดินทางนะครับ แต่ว่าในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับคนวันเสาร์อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านสักหน่อยนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ให้ต้องออกไปนู่นไปนี่ไปทำนู่นทำนี่ หรือแม้กระทั่งเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่ก็แต่ว่า อาจต้องครองความโสดต่อไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับที่มีครอบครัวแล้ว มีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ตอนช่วงนี้อาจจะต้องอาจจะว่าอาจจะเป็นช่วงที่อาจต้องว้าเหวสักนิดหนึ่งอาจจะเหงาสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าความใส่ใจซึ่งกันและกันเป็นไงบ้าง หรือว่าอาจจะมีชีวิตชีวิตชีวิตอะไร ชีวิตคู่ความรักที่ดูไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ไปต่อกันได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะขาดความหวานไปแสดงว่า คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจต้องเติมความหวานนะครับสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะครับอาจต้องเติมความหวานให้กับคนรักด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พอสถานการณ์ดีขึ้นอาจจะชวนกันไปเที่ยวก็ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงกินข้าวอ่ะเพื่อเติมความหวานให้แก่กันและกันด้วยนะครับอ่ะคุณณัฏฐ์ก็บอกครบแล้วนะครับ ทั้งการงานนะครับ การเงิน สุขภาพและความรักของคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับ ก็ยังไงครูณัฏฐ์นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ครูณัฏฐ์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครูณัฏฐ์นะครับ ในการทำคลิปดีๆนะครับ มาให้ได้รับชมกัน นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ครับในในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ